สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ สวนทุเรียน โอ้โห สวยงามนะครับ ทุเรียนปลูกเอาไว้3 ปีกว่าจะ4 ปีแล้วครับ บางต้นออกลูกแล้วนะครับ แต่บางต้นยังไม่ออกลูกนะครับ ในพื้นที่ทั้งหมด3 ไร่นะครับ ทุเรียนมีอยู่100 กว่าต้นนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง สลับกับผสมผสานกันด้วยผลไม้มากมายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงาะนะครับ มีเงาะอยู่ประมาณ30 ต้นนะครับ ที่ออกลูกแล้ว10 กว่าต้น แล้วก็จะมีพวกขนุนนะครับ มีมะม่วงนะครับ ปะปนกันไป แต่หนักๆด้วยทุเรียนนะครับ นี่เลย ทุเรียนหมอนทองนะครับ มีอยู่100 กว่าต้นนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ด้านหน้าของที่ดินติดอยู่กับถนนลาดยางนะครับ กว้าง ประมาณ100 เมตรน่าจะได้นะครับ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟต่อเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือ เงาะโรงเรียนเงาะนาสารนะครับ สลับกับทุเรียนก็2 ปีก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทุเรียนต้นใหญ่ๆประมาณ4 ปีออกลูกแล้ว เป็นบางต้นนะครับ บางต้นก็ยังไม่ได้ออกลูก นะครับ พื้นที่3 ไร่มีกระต๊อบอยู่1 หลังนะครับ ก็ทำเอาไว้ตอนที่จะมา ทำสวนทำไร่เขาก็เวลาฝนฟ้าตกหรือว่าเอาไว้เป็นที่เก็บของนะครับ จะมีอยู่1 หลัง น้ำบาดาลเจาะเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีสปริงเกอร์กับต้นทุเรียนนี้ทุกต้นนะครับ ต่อสปริงเกอร์เอาไว้ทุกต้นนะครับ ยกคัทเอาท์ น้ำก็จะทำงานได้เลยนะครับ สวยๆด้วยทุเรียน100 กว่าต้นนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับ เรื่องราคามาดูที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ถ้าชอบแล้วเดี๋ยวค่อยต่อรองราคากันนะครับ นี่แหละครับ ทุเรียนสวยๆแบบนี้เลย ทุเรียน4 ปีแล้วนะครับเนี่ยออกลูกแล้วเป็นบางต้นนะครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงดังอยู่บ้างนะครับ อยู่กับธรรมชาติเนาะ นกมันก็อาจจะร้องบ้าง เมื่อกี้ผมเดินเล่นๆอยู่ก็จะมี ไก่ป่าเนาะ โอ้ไก่ป่าตัวแดงแจ๋เลย สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือเงาะนะครับ เงาะโรงเรียนนะครับ เงาะนาสาร ต้นใหญ่ๆออกลูกแล้วนะครับ นี่แดงเต็มต้นเลยนะครับ นี่บริเวณนี้ ต้นใหญ่ๆที่ออกลูกแล้วมีอยู่10 กว่าต้นนะครับ เก็บเอาไปขายกัน เยอะแล้วนะครับนี่ แล้วก็จะมีต้นทุเรียนสวยๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือบ่อน้ำตื้นนะครับเขาได้ต่อปั๊มเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย นอกจากจะมีบ่อบาดาลแล้วก็ยังมีบ่อน้ำตื้นแบบนี้นะครับน้ำมีอยู่2ที่2บ่อด้วยกัน มีน้ำทั้งปีนะครับไม่แห้งนะครับเนี่ย ต่อปลั๊กปั๊มเอาไว้ยกคัทเอาท์ สปริงเกอร์ทำงานเลยนะครับส่วนนี้ก็คือเงาะโรงเรียนเนาะ โอ้สวยจริงๆสลับกับทุเรียนที่โตๆแล้วปีหน้าออกลูกเต็มแน่นอนนะครับ ส่วนด้านนี้ที่ผมว่ามีกระต๊อบนะครับหนึ่งหลังก็ตรงนี้แหละครับ ก็จะมีห้องเก็บของนะครับแล้วก็เวลาเข้ามาเขาก็จะมีไว้ที่พักฝนฟ้าตกเนาะ แดดออกก็จะอาศัยในกระต๊อบหลังนี้นะครับ มีกระต๊อบอยู่หนึ่งหลังเนาะ จะนอนเลยก็ได้นะครับนี่สบายๆมีเปลผูกนอนอยู่2อันด้วยกันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือบ่อบาดาลเนาะเขาเจาะเอาไว้ให้ ใช้ประโยชน์เรื่องน้ำในพื้นที่นะครับ สวยๆด้วยบ่อน้ำตื้น1ตัวนะครับแล้วก็บ่อ บาดาลอีก1ตัวไม่ต้องกลัวน้ำแห้งนะครับมีน้ำแน่นอนตลอดทั้งปีนะครับ มีสปริงเกอร์เรียบร้อยตัดหญ้าดูแลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดที่ชอบสวนทุเรียนแบบนี้นะครับทุเรียน100 กว่าต้นนะครับมีเงาะ มีมะพร้าวน้ำหอมมีขนุน ปนๆกันไปนะครับ มีกล้วยมีอะไรนะครับ ท่านใดที่สนใจในลักษณะแบบนี้พื้นที่ไม่มากนะครับมีอยู่3ไร่นะครับ ไร่ละ 1,500,000 บาทเรื่องราคาต่อรองได้นะครับมาดูสวนผลไม้เราก่อนนะครับ สวนทุเรียนสวยๆแบบนี้ ส่วนด้านนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับมีอยู่20ต้นน่าจะได้สลับกับเงาะโรงเรียนของเรานะครับ ส่วนด้านหน้าของเราก็คือนี่ครับถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางที่ห่างจากเซเว่นประมาณ1กิโลนะครับไม่ถึงกิโลดีซ้ำนะครับห่างวิ่งออกไปนี่ประมาณ กิโลนึงแล้วปะถึงเซเว่นนะครับเข้ามาถึงก็ถึงพื้นที่ของเราเลย นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันแปลงต่อๆไป สวัสดีครับ